เขาสวยอ่ะ ที่ปั๊มข่าวเตาเนาะ7 8 9 10 11 10เอาไงวะเราอะเอาไงวะ โอเคสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็ กำลังจะไปที่ปราณบุรีนะ ก็ประมาณครึ่งชั่วโมง อยู่ในเรา ทำคลิปอาทิตย์ที่แล้วทางยังไม่เสร็จเลย เดี๋ยววันนี้จะไปต่อนะ ทุกคนดูมือเราดิ คือมือกูอะ2 นิ้วเลยนะเว้ย แล้วกูขี่ได้ไงวะ ขี่ไม่ได้ไม่รู้แหละ ไปก่อนแหละ ตอนนี้ก็อยู่ที่ร้าน ตลาดแกเนาะ ไปเลย เราก็มันเดินตามที่หลัง ตอนนี้ก็อยู่หัวหินนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเติมน้ำมันที่ไหนวะ ที่ไหนวะจำไม่ได้ละ ขาวเตา พูดกันในพูดไม่ออก ตอนเย็นมันก็รถติดนิดนึงนะ อันนี้ก็เป็นเส้นในเมืองนะ ปราณบุรีก็ประมาณครึ่งชั่วโมงเนาะ อ๋อ เท่อะ เดี๋ยวเราจะชิดซ้ายแล้วกันเนาะ บนสะพานโอ้โหดูดิสวยๆสวยๆกันเลย เขาสวยอ่ะ ดูมาเดี๋ยวเขาสวยอ่ะ อากาศมันก็เย็นๆแบบดีๆเนาะ ติดไฟแดงอ่ะ เข้าแถวเข้าแถว มากันเท่าไหร่ไม่รู้ยังไม่ได้นับ ตอนนี้เราก็จะลงสะพานมาแล้วนะกำลังจะเข้า ที่ไหนเขาเตาเนาะ กำลังจะเข้าเส้นเขาเตา บาย โอเคทุกคน เติมน้ำมันไหม น้ำมันเราก็เหลืออยู่เหลือน้อยเนาะ เดี๋ยวเข้าไปเติมน้ำมันก่อน เดี๋ยวเราจะเข้าไปเติมน้ำมันก่อนนะ95อยู่ไหนวะ95อยู่ไหนเหรอ โอเคทุกคนตอนนี้ก็อยู่ที่ปั๊มเขาเตาเนาะ ใช่ไหมใช่ เดี๋ยวไปดูซิว่ามากันเท่าไหร่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12มากัน12คัน โอเคทุกคน let's go เดินทางไปต่อ ปราณบุรีนะเดี๋ยวก็ถึงแล้ว แค่นี้เอง น้ำมัน100ได้เท่าไหร่วะ2 ขีด100 2 ขีด ไม่น่าใช่หรอ100ประมาณขีดกว่าๆ Let's go Sea Boils let's go Sea Boils let's go เข้าแถวเข้าแถว เดี๋ยวเราจะตีตูพี่ๆเข้าไป ตีตูหมายถึงอะไร ก็ตามหลังไง <laughs> เนี่ยที่ยังไงไม่ค่อยชอบเลย เนี่ยเห็นป่ะ โอ้โหรถใครวะ ก็จะไม่พูดอะไรมากนะทุกคนวันเนี้ยเพราะว่า <laughs> ไม่รู้จะพูดอะไร โอเคทุกคน ตอนนี้ก็ถึงปราณบุรีแล้วนะครับ เนี่ยอันนี้ก็สะพานเนาะถ้าเราจะขึ้นสะพานก็ไม่ต้องขึ้นสะพานไม่ได้นะ ขึ้นสะพานไม่ต้องแบบกลับมา เนี่ยนั่นคือสะพานปราณบุรีเนาะ ปราณบุรีเนี่ยไม่ค่อยมานะ คือไม่ค่อยลงมาส่วนมากก็ขึ้นไปข้างบนนั่นแหละไปเพชรไปช้างอะไรก็ว่าไป ก็นานๆมาทีเนาะ ทางปราณบุรีก็ ไม่ค่อยมา ปราณบุรีรถเยอะนะ เพราะว่ามัน ถนนสองเส้นมันมารวมกันให้ถนนเส้นเดียว อ๋อปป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 เรียกว่าเสียเฮลิคอปเตอร์อ่ะ <laughs> ต้องบอกก่อนนะปรานบุรีเนี่ยถนนไม่ดีนะครับ ดูดิโอ้โห ใครที่มาปรานบุรีก็ ถ้ายังไม่เคยมานะ ก็ระวังนิดนึง โอ้โหไปกันแล้วเว้ย <laughs> รถเยอะมากเลยทุกคน ก็แบบ มีแต่รถแบบ20 ล้อ24 ล้ออะไรประมาณนั้นน่ะ ดูดิ น่ากลัวมากเลยอ่ะ ตอนนี้แบบโกโปรเราก็จะไม่พอไม่รู้จะพอป่ะนะทุกคนยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะทุกคน เอาไงวะเราอะเอาไงวะ มาเลยครับมาเลยมาเลย เลี้ยวซ้ายเหรอ เลี้ยวซ้ายครับเลี้ยวซ้ายดิครับ ไอ้นี่คือไฟแดงที่สองนะครับ ก็ปรานบุรีมี3ไฟแดงนะ ทำไรอะลูกพี่ ไอ้นี่คืออะไรนี่คือโลตัสเหรอ คือถึงยังครับถึงยัง ถึงยังครับ น่าจะถึงแล้วนะ ถึงแล้วมั้งครับน่าจะถึงแล้ว โอ้โห และอีกแก๊งหนึ่งอะมาจากไหนอะ